สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเรากันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นการดูผ่านจากมือถือนะครับที่ใช้ ในส่วนของ Android กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะ เป็นการดูในส่วนของมือถือสำหรับ Android นะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของมือถือกันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store ที่มือถือ Android กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีในส่วนของ หน้าแรกของ Play Store ของเรากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาส่วนของหน้าแรกแล้ว ขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือ ก็ให้ทำการคลิกส่วนของการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปที่ส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างล่างอีเมลนะครับ ก็ทำการคลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่สี่นะครับ หลังจากคลิกแล้วเราจะอยู่ส่วนของเมนู แท็บเมนูความปลอดภัยของเรากันนะครับ หลังจากที่เราอยู่แล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆกันได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างๆนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้จะเป็นในการเรียงในส่วนของตัวอักษรกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของ รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเราได้ทำการ ในส่วนของเครื่องนะครับ เป็นของเราจริงๆนะครับ ก็ทำการใส่รหัส ล็อกหน้าจอมือถือกันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็นรูปดวงตานะครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของเอ่อรหัสผ่านกันนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังรหัสผ่านกันนะครับ ที่เป็นจุดๆนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแสดงในส่วนของรหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรนะครับ ที่เราได้ทำการตั้งไว้ และเราก็เอาในส่วนของรหัสผ่านนี้ไปใช้งานกันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail นะครับ ซึ่งในส่วนของการดูรหัสผ่านบัญชี Gmail นะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail กันขึ้นมาได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกกันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรา ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ประมาณแท็บที่สองนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้าเอ่อเราก็จะอยู่ในหน้าในแท็บของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปประมาณด้าน ล่างๆนะครับ เพื่อที่จะ หาในส่วนของคำว่ารหัสผ่านกันนะครับ เมื่อเจอในส่วนของรหัสผ่านที่เป็นในส่วนของ จุดๆๆแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ คลิกไปคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของในส่วนของขั้นตอนถัดไป ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เรายืนยันตัวตนของของเรากันนะครับ โดยการให้เราทำการใส่ในส่วนของเอ่อรหัสผ่าน หรือ password ของเรากันนะครับ เมื่อเราใส่ส่วนของรหัสผ่านกันแล้วนะครับ ก็เลือกถัดไปกันได้เลยนะครับ หลังจากที่หลังจาก นั้นนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดมาโดยในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของรหัสผ่านอันใหม่นะครับก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับก็ด้านบนกับด้านล่างนะครับต้องให้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของการเปลี่ยนรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของเอ่อระบบนะครับก็จะทำการเปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านให้เรากันนะครับก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับเมื่อเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วผมจะเลือกในส่วนของที่เป็นปิดกันนะครับก็ หลังจากที่เราปิดกันแล้วนะครับในส่วนขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตรงรหัสผ่านนะครับก็จะเห็นก็จะมี เวลาบอกนะครับว่าเราได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านไปเมื่อไหร่กันนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนวิธีการเปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเรานะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับท่านที่ท่านที่มีเอ่ออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็แจ้งมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ